เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ มีเหตุการณ์ที่เขาบอกว่ามีนักการเมืองท้องถิ่นนะฮะพร้อมกับพวกไปทำร้ายร่างกายเจ้าของร้านซีฟู้ดในศูนย์อาหารโดยมีภาพกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ไว้ได้ อ่ะเดี๋ยวไปดูกล้องตัวนี้ก่อนนะ
มองหน้าทำไม ผมมองหน้าเลยพี่ทำไมผมมองอะไรพี่ มองหน้าผมทำไม ผมมองอะไรพี่ ผมมองอะไรพี่ เรื่องนะ ไม่มองแล้วคุณกูลงไปแล้วกูบอกอย่าหันอย่าหันหน้ามาทางกู กูได้บอกหลายรอบแล้ว บอกใครอ่ะใครบอกผมอ่ะแล้วพี่ตบผมเรื่องอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ ฮะ กูทำไม แล้วผมผิดอะไรอ่ะ มึงมึงจะทะลึ่งกับกู อะไรกับพี่ล่ะ ฮะ กูบอกมึงหลายรอบ บอกพี่อะไรพี่บอกอะไรผม ไม่ใช่ ลุย ลุย
นี่นะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยช่วงค่ำคืนวันที่สี่ตุลาคมนะครับโดยกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านอาหารซีฟู้ดบริเวณศูนย์อาหารชุมชนบ่อนไก่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ จับภาพชายสวมเสื้อยืดสีน้ำเงินผู้เสียหายกำลังยืนทำธุระอยู่หน้าร้าน จากนั้นได้มี อีกฝ่ายที่บอกว่าเป็นนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยนะครับสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำนะฮะเดินเข้ามาพร้อมพวก แล้วก็เข้ามาตบหน้าผู้เสียหายแล้วก็ถามว่าเนี่ยมองหน้ากูทำไมเออจนกระทั่งมีการโต้เถียงกันอยู่หลายนาที จังหวะนั้นเองครับนักการเมืองท้องถิ่นที่ว่าเนี่ยก็ส่งสัญญาณให้ลูกน้อง ได้รู้โดยบอกว่าลุยลุยนะฮะก่อนที่พรรคพวกที่มาด้วยกันเนี่ยจะพากันลุมทำร้ายผู้เสียหาย แล้วก็มีชาวบ้านเข้ามาห้ามปรามแล้วก็แยกย้ายไป ทางผู้เสียหายได้นำคลิปหลักฐานกล้องวงจรปิดเข้าแจ้งความเนื่องจากว่าผู้ก่อเหตุนั้นเป็นนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่ของอำเภอหัวหินนะฮะก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนี่นะครับเขาบอกว่ามีตำแหน่งเนี่ยเป็นสจนะฮะสจ ในรังอายุ สี่สิบสาม ปีซึ่งเป็นพ่อค้าร้านอาหารซีฟู้ดในศูนย์อาหารบอกว่าขณะที่กำลังเดินไปเคลียร์เงินค่าตลาดจู่ๆคู่กรณีซึ่งอยู่ในอาการเมาก็ปรีเข้ามาทำร้ายตามในคลิป ผมก็พยายามจะพูดคุยพูดจาดีๆกับอีกฝ่ายหนึ่งเพราะก็เห็นว่าเป็นคนรู้จักคุ้นหน้าคุ้นตากัน แต่อีกฝ่ายก็ไม่ยอมหยุดนะฮะ หาว่าผมเนี่ยไปมองหน้าเขานะครับทั้งที่ผมเนี่ยไม่เคยไปมีเรื่องทะเลาะอะไรกันมาก่อนนะฮะ หลังเกิดเหตุอีกฝ่ายต้องการจะขอเคลียร์แต่ผมปฏิเสธบอกว่าไม่มีอะไรจะคุยด้วย นี่นะฮะ แต่ยอมรับว่าหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยก็กลัวว่าจะโดนข่มขู่หรือจะโดนเล่นงานเพราะผมก็เป็นเพียงพ่อค้าคนทำมาหากิน แต่เรื่องคดีก็ต้องการจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไม่อยากจะยอมความอ่ะเดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
พี่ตบผมเรื่องอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
บาดเจ็บตรงไหนบ้างคะ
ก็มีที่ศีรษะ แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตอนที่ล้มเนี่ยครับที่ว่าเขาเตะเข้านี่แล้วก็ พอที่จะเตะหัวผมผมเอามือบังก็เอาแขนรับไปแล้วก็มีกระชากผม
ใครใครเตะหัว
ทั้งคู่ครับทั้ง ลูกพี่ลูกน้องคลิปมันจะบอกหมดครับ เพราะว่าผมผมเย็นที่สุดแล้วครับผมให้เกียรติเขาตลอด ก็เขาก็มีดื่มครับดื่มในตลาดมาครับดื่มดื่มมาจากที่ตลาดอยู่แล้วครับ
รู้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ทางตำรวจว่าไงฮะ ก็บอกว่าคดีนี้ครับทางตำรวจภูธรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ร่วมประชุมและสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ข้อมูลบอกว่าอยู่ระหว่างการออกหมายเรียกสจแล้วก็ลูกน้องที่ร่วมลงมือก่อเหตุถ้าพบว่ากระทำผิดจริงก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายงานนี้บอกว่าไม่มีมวยล้มเออไม่มีคุณขอมานะฮะเพราะตำรวจก็ทำตามพยานหลักฐาน นี่ยังดีนะมีกล้องวงจรปิดจับภาพเหตุการณ์ตอนเกิดเหตุนะฮะ ก็เป็นหลักฐานเนี่ยเขาเรียกว่าดิ้นไม่หลุดนะฮะแต่ถ้าเกิดไม่มีกล้องเนี่ยก็ไม่รู้จะออกมาหน้าไหนเหมือนกันเพราะฉะนั้นตอนนี้สำคัญมากเลยหลักฐานเนี่ยกล้องวงจรปิด
ครับ อืม
คลิปเหตุการณ์ต่างๆนะฮะ ตอนนี้จะทำอะไรคนก็ต้องเกรงใจกล้องกันหน่อยนะกล้องเยอะมากนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่สมัยแบบยุคบ้านป่าเมืองเถื่อน สั่งลูกน้องแบบลุยลุยเออไปกระทืบคนเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม